นิทานเรื่องน้ำเต้าวิเศษแต่ปางก้อนยังมีหมู่บ้านแห่งหนึง่งมีชาวบ้านอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นพวกเขาเจ้าดำลงชีวิตยู่ด้วยการเฮ็ดให้ปลูกเขา้าเมื่อว่างจากการเฮ็ดให้แล้วก็เข้าป่าตัดไม้เฮ็ดฟืน และเผาท่านไปขายอยู่ในเมืองอยู่ต่อมาก็เกิดภัยแห้งแลง้งการเฮ็ดให้ปลูกเข้าก็บ่ได้ฮับผลย้อนฝนบ่ตกน้ำห้วยที่เคยไหลผ่านหมู่บ้านก็บกแห้งซาวบ้านขาดน้ำไสและเจ็บเป็นจำนวนหลวงหลายพวกเขาเจ้าได้แต่วิงวอนให้พญาแถนลงมาช่วย พญาแถนเกิดฮอนหุนอยู่บ่อได้นอนบอรับบ่อห้ว่ามีอย่างเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์จึงตัดสินใจลงมาเมืองคนพอมาฮอดก็เห็นชาวบ้านพากันโศกเศร้างว่วงเหงาฮ้องให้เซลล์เซลย้อนอึดหิวขาดน้ำเพื่อปุ๊ฝังและไซสอยประจำวัน พญาเถนจึงถามว่ามีเหตุเห่งฮ้อนแนวใดจึงพากันขาบไว้ให้เฮาลงมาสาวบ้านพากันเล่าถึงการเกิดภัยแห้งแลง้งสู่พญาเถนฟังเมื่อพญาเถนฟังแล้วก็บอกว่าเหตุที่พาให้เป็นแนวนี้ก็ย้อนพวกเจ้าพากันทางป้าเฮ็ดให้ และตัดต้นไม้ไปขายเป็นจำนวนหลวงหลายบ่มีต้นไม้ดูดซึมเอาน้ำไว้จึงเกิดมีภัยแห้งแลง้งสาวบ้านได้ยินแนวนั้นก็ขาบไว้ขอให้พญาเถนส่วยและต่อไปจะบ่พากันเฮ็ดอีกแล้วพญาเถนบอาวา่าเฮาเองมีน้ำส่วนหนึ่ง ที่เก็บสะสมไว้เพื่อช่วยสาวบ้านในเวลาจำป็นแต่เฮามีเวียกเมือประสุมอยู่เทิงสวรรค์ดังนั้นขอให้สาวบ้านคัดเลือกเอาตัวแทนผู้หนึ่งขึ้นไปพร้อมเฮามีทรายกำาพาน้อยผู้หนึ่งขันอาสาไปนำพญาแถนเพื่อขึ้นไปเอาน้ำจากพญาแถนลงมาช่วยสาวบ้าน ที่กำลังเดือดฮ้อนนักข้าน้อยขันอาสาไปนำพญาแถนเมื่อไปถึงสวรรค์แล้วพญาแถนได้มอบน้ำเต้าวิเศษและม้ามณีกาบให้เท้ากำพา้านี้แม่น้ำเต้าวิเศษหน่วยสุดท้ายและม้ามณีกาบที่จะพาเจ้าไปโหดน้ำ เพื่อแก้ไขความทุกข์จุนของประชาชนที่กำลังเลือดฮอนเนอร์ถือให้ดีดีเดอร์ย่านมันเตกไดพหยาแถนสั่งก่อนจากไปพยาแถนยังสั่งตื่มอีกว่าเวลาขี่ม้าบินไปเมื่อฮอดบ้านฮอดเมืองคุนบ่อนไดให้ฮอดน้ำเต้าวิเศษลงไป โบให้ก่สามยอดเนอเท้ากําพาฮับคําแล้วก็ขี่ม้าบินไปเมื่อฮอดบ้านฮอดเมืองบ่อนที่ตนอาศัยอยู่ก็คิดในใจว่าบ้านเฮาแห้งแล้งหลายถ้าเฮาฮดลงไปเพียงสามยอดเท่านั้นน้ำฝนก็คงจะน้อยสาบ้านก็จะขาดแขนน้ำคือเก่า เมื่อคิดได้แนวนั้นเราก็เทกน้ำเต้าวิเศษลงจุนมดแล้วก็กับเมือไลยงานพญาแถนเมื่อหดน้ำมดแล้วท้าวกำัมพ้าก็เอาเต้าวิเศษหน่วยนั้นไปส่งพญาแถรพญาแถรหูเรื่องก็หายขึ้นน้ำที่หดลงไปเพียงสามยอดนั้น เมื่อตกลงไปเมืองคนแล้วจะกลายเป็นน้ำฝนที่ตกตามฤดูกาลแต่เจ้าพัดหอกลงมดแนวนี้น้ำจะต้องท่วมบ้านทั่วมเมืองคักๆแล้วบัดนี้พญาเถนสั่งให้เท้ากำมพาว่าเจ้าจงลงไปเมืองคนแล้วนำพาเสาบ้านสร้างสาพัฒนาหมู่บ้าน และขอฝากความหาเสาบ้านให้เสาถางป่าเฮ็ดให้และตัดไม้ขายข้าบ่อเสาฟ้ากอดแสลงอีกเฮากอดช่วยบ่อได้เพราน้ําในเต้าวิเศษนั้นเจ้าถอกมดแล้วให้เสาวบ้านช่วยตนเองด้วยการรักษาป่าไม้ไว้ปลูกต้นไม้ตื่มอีกต้นไม้จะช่วยดูดซึมน้ําไว้เฮ็ดให้หน่าดินซุ่มซื่น เมื่อนั้นภัยแห้งแหลงก็จะบ่อมีเท้ากำพา้าหู้ว่าตุนเองกระทำพิษจึงฮับปากกับพญาเถนว่าต่อไปข้าน้อยจะเป็นคนซื่อสัต์และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพญาเถนทุกอย่างกำพา้าฮับปากนำพญาเถนแล้วลงมาเมืองคุ พร้อมทั้งเล่าข่าวทั้งหมดสู่ชาาบ้านฟังนับแต่นั้นมาชาวบ้านพากันเสาทางป่าเฮ็ดให้บอตัดต้นไม้ไปขายคือเก้าพวกเขาพากันปลูกต้นไม้ทดแทนป่าไม้ที่ถูกตัดไปแล้วหันมาเอาใจใส่การเฮ็ดนาเป็นต้นต่อจากนั้นมาฝน กอดตกถึกต้องตามฤดูกาลน้ำห้วยที่เคยบกแห้งก็กลับคืนมาคือเก่า้าสาวบ้านทุกทั่วหน้ามีความสุขที่สุดเมื่อมีน้ำใสมีน้ำเฮ็ดนามีป่าในห้วยมีมากมายและพืชพักกินตลอดปีหากมักฟังกัรเล่านิทานของพวกเขา อย่าลืมกดไลค์และกดที่ตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่มให้พาดนิทานเรื่องใหม่ๆจากพวกเขา